ชาวลัคนาราศีมีนฟังทางนี้ค่ะ ช่วงนี้การงานของท่านโดดเด่น และจะได้รับการสนับสนุนจากผู้มีอิทธิพลนะคะ จัดมาสรุปให้ฟังค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนี้ ดาวอาทิตย์ทำให้ท่านเป็นที่จับตามองในแวดวงการงาน ภาพลักษณ์ของท่านโดดเด่น และได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชา เป็นช่วงที่ดีสำหรับการสร้างผลงานการสร้างเกียรติยศนะคะ มีเกณฑ์จะได้เลื่อนตำแหน่งหรือรับรางวัล แต่ระวังอย่าให้ความสำคัญกับงานมากเกินไป จนลืมดูแลตัวเองและครอบครัวค่ะ ดาวศุกร์จะทำให้ท่านมีความมุ่งมั่นในอาชีพที่ท่านรัก โดยเฉพาะด้านศิลปะและความงาม ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่มีสถานะสูงนะคะ มีเกณฑ์ว่าท่านจะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับ และมีโอกาสพบความรักจากการทำงานค่ะ ส่วนดาวพุธจะเสริมความสามารถด้านการสื่อสารด้านการพูดนะคะ ท่านจะได้รับความสนใจ อาจจะได้รับเชิญไปพูดในงานสำคัญ เหมาะกับการนำเสนอผลงานและการสร้างเครือข่าย แต่ระวังการสื่อสารให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ ฝากกดไลค์กดหัวใจและกดติดตามด้วยนะคะ